สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันอาทิตย์นะคะ ท้องฟ้าสดใสนะคะ หลังจาก มีฝนมาต่อเนื่องกันหลายวันนะคะ เช้าวันนี้อากาศค่อนข้างจะดีนะคะ ก็นำเรื่องราวดีๆมาฝากกันต่อเนื่องกันไปนะคะสำหรับวันนี้เป็นคิวของ ทำงานให้ work นะคะ เป็นซีรีส์ของเอบิชิโงโตะนะคะ ใน Motley Talk ของเรานะคะ สำหรับวันนี้เป็น EP ที่ 9 ในซีรีส์เรื่องการทำงานกันแล้วนะคะ ว่าทำงานยังไงให้ work นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางเรื่องวิธีการทำงาน ทัศนคติในการทำงาน ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องทัศนคติกับวิธีในการทำนะคะ ไม่มีหลักการอะไรที่เป็นวิชาการมากนักนะคะ เล่าสู่กันฟังเป็นหัวข้อหัวข้อไป แต่สำหรับวันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องนึงที่นำมาจากหนังสือ ของ HR Center เรื่องสะกิดใจหัวหน้างานโดยอาจารย์ไพศาลเตมีนะคะ ต่อเนื่องไปอีกหนึ่งตอนนะคะ ไม่ได้นับแล้วว่าเป็นตอนที่เท่าไหร่ แต่ตอนนี้จะเป็น หัวข้อที่ว่าอย่าเปลี่ยนใจนะคะ เขาบอกว่าคำโปรยของตอน ไม่ใช่ของตอนนะคะ ของช่วง เนื้อหาในช่วงนี้เขาบอกว่า เป็นหัวหน้าต้องเป็นตัวอย่างที่ดี ถ้าเราจะบอกลูกน้องว่ายังไงถามตัวเองก่อนว่าทำได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็หัวข้อย่อยก็จะเป็นเรื่องอย่าเปลี่ยนใจนะคะ เขาบอกว่ามีบางคนได้รับการโปรโมทขึ้นมาเป็นหัวหน้างาน นะคะ ไอตอนที่ยังไม่ได้เป็นหัวหน้าเป็นพนักงานปฏิบัติการที่ทำงานคนเดียวนะคะ ประคองตัวเองให้อยู่รอดไปแต่ละปีแต่ละปีที่มีการประเมินผลงานก็คิดว่าตัวเองเนี่ยทำดีแล้ว นะคะ แล้วก็คาดหวังว่า ในบันไดของความสำเร็จในองค์กรเนี่ยมันก็จะมีบันไดที่ ก้าวขึ้นไปสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีบันไดถอยหลังลงมานะคะ บันไดมันจะมีก้าวขึ้นไปเรื่อยๆ นะคะ ทีนี้ก็บอกว่าบางคนเมื่อเป็นพนักงานระดับปฏิบัติการนะคะ มีแต่เพื่อนร่วมงานทุกคนเสมอกันเท่ากันหมดเนี่ย ก็วาดหวังไว้ว่าวันหนึ่งเราก็จะเติบโตไปเป็นหัวหน้ามีลูกน้องกับเขาบ้าง พอบางคนพอเมื่อได้ถึงจุดหมายนั้นละคือได้โปรโมทให้มาเป็นหัวหน้างานแล้ว ทำไปทำมา ก็ ถึงสัจธรรมนะคะ บอกว่า ก็มาบอกกับหัวหน้าอีกทอดหนึ่งว่าไม่อยากเป็นหัวหน้าแล้วนะคะ ขอกลับไปเป็นลูกน้องอย่างเดิมจะดีกว่า เพราะว่าไม่ต้องปวดหัวนะคะ ไม่ต้องมารับผิดชอบเรื่องคน เรียกว่าเพิ่งดีใจกันตอนโปรโมทไปหยกๆแป๊บๆก็ขอเปลี่ยนใจกลางอากาศซะงั้น ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะคะ ความจริงก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ ก็เห็นกันอยู่ว่าเมื่อถูกตั้งให้เป็นหัวหน้างาน บทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบมันจะต้องเปลี่ยนไป ทั้งมากขึ้นนะคะ ในดีกรีของความยากขึ้น แล้วก็หลากหลายขึ้น กว้างขึ้น ปริมาณมากขึ้น แล้วก็หลากหลายมากขึ้นนะคะ ทำให้ความรู้และทักษะที่เคยมีอยู่เดิม และสามารถทำงานได้ดีอยู่เดิมนั้น ไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ใหม่ให้ได้ดีได้ทั้งหมด จำเป็นจะต้องพัฒนาทักษะใหม่ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของคนเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้เป็น pain point นะคะ ของหัวหน้าหลายคนที่ไม่เก่งเรื่องคนนะคะ เก่งเรื่องงานแต่ไม่เก่งเรื่องคน เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นประเภทแบบนั้นเนี่ยก็จะ มาเป็นหัวหน้างานได้ลำบากหน่อยนะคะ เมื่อทักษะเก่ามีไม่มากพอที่จะใช้กับความรับผิดชอบใหม่ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นในการทำงานก็ต้องมีเป็นธรรมดา ยิ่งถ้าเป็นปัญหาเรื่องการทำงานกับคนด้วยแล้ว ยิ่งไปกันใหญ่ เพราะเรื่องคนเป็นปัญหาหลากหลายจริงๆ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่คนเป็นหัวหน้า หรือคนที่เพิ่งก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้า จะปวดหัวกับเรื่องนี้ซะจนทำให้หลายคนถอดใจ ไม่อยากเป็นหัวหน้า และขอกลับไปเป็นเดิม กลับไปเป็นแบบเดิมสบายตัวสบายใจกว่าเยอะ ในฐานะขององค์กรหรือหัวหน้าที่สูงขึ้นไปเนี่ยจะแก้ปัญหาความรู้สึกนี้ได้ยังไงนะคะ คือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเวลาที่องค์กรเขาจะโปรโมทใครขึ้นมาเนี่ย เขาต้องประเมินแล้วระดับหนึ่งว่ามีศักยภาพพอ คำว่าศักยภาพนี่สำคัญมากนะคะ ศักยภาพแปลว่า มีความสามารถที่อาจจะยังไม่ได้นำถูกมาใช้อย่างเต็มที่นะคะ คือมีความสามารถแฝงอยู่ในตัวนะคะ เขาต้องมองเห็นแล้วว่าเราสามารถพัฒนาขึ้นมาได้นะคะ ถ้าคนไหนเป็นพนักงานปฏิบัติการแบบไม่มีศักยภาพ คือ มองไม่เห็นแวว ไม่มีแววอย่างนั้นเถอะ ที่จะมาเป็นหัวหน้าใครได้เนี่ย องค์กรไม่น่าจะเสี่ยงขึ้น เสี่ยงในการที่โปรโมทเขาขึ้นมา เพราะโปรโมทแล้วเนี่ย มันค่อนข้างจะยากในแง่ของการที่จะทำให้เขากลับไปเป็นเหมือนเดิม ทั้งในแง่ของหน้าตา ในแง่ของผลตอบแทนนะคะ เพราะว่าถ้าเมื่อถึงจุดนั้นเมื่อไหร่เนี่ย คือเขาไม่สามารถพัฒนาขึ้นไปได้เนี่ย แล้วเราจะกลับไปให้เขาแบบดีโมทเขาลงไปอยู่ ที่ก่อนหน้านั้นก็คือต่ำลงกว่าปัจจุบันนี้เนี่ย รวมถึงทั้งเงินเดือนค่าตอบแทนอะไรต่างๆหน้าตาทางสังคมในองค์กรเนี่ยก็ไอตอนที่ประกาศโปรโมทเนี่ยมันต้องประกาศไปแล้วถูกไหมคะ ถึงเวลาที่จะแบบกลับไปเป็นเหมือนเดิมเนี่ย มันทำให้คนคนนั้นเนี่ยอยู่ยากนะคะคืออยู่ยากหมายถึงว่าถ้า ถ้าทนไม่ได้กับการที่ต้องเปลี่ยนสถานะแบบนั้นก็อาจจะไม่ได้อยู่กับองค์กรไปเลยก็คือลาออกไปเลยก็ต้องเสียคนไปเลยนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าโปรโมทขึ้นมาแล้วว่าไม่มีศักยภาพเพียงพอเนี่ย องค์กรเองก็คงจะต้องแบบ ต้องมีทางในการปฏิบัติเหมือนกันว่าจะทำยังไงต่อนะคะ ในหนังสือเล่มนี้ก็บอกว่าจะแก้ปัญหาความรู้สึกอันนี้ยังไงนะคะก็บอกว่าอย่างแรกก็ต้องมองให้เห็นว่าเป็นเรื่องปกติที่จะเกิดขึ้นได้กับทุกคนที่จะต้องเปลี่ยนบทบาทหน้าที่และยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นเพราะเป็นเรื่องที่ดีใครก็ต้องการก้าวหน้าในหน้าที่การงานทั้งนั้น ใครๆก็ต้องอยากได้รับการโปรโมท แต่ จะแค่ยอมรับความจริงไม่พอนะคะก็ต้องปรับตัวปรับความสามารถใหม่ให้เพิ่มขึ้นตามงานใหม่ที่รับผิดชอบเพิ่มขึ้นด้วย อย่าทำใจแบบทำไปแบบไม่ชอบไม่ชอบก็ทำไปทำไปบ่นไปเพราะนอกจากจะไม่ช่วยทำอะไรให้ดีขึ้นในนี้อันนี้เขาพูดในแง่ของคนที่ เพิ่งได้รับโปรโมทมานะคะ คือตัวหัวหน้างานเองที่เพิ่งก้าวเข้ามาสู่ตำแหน่งนะคะเขาบอกว่า อย่าทำแบบว่าฝืนใจทำไปที่ไม่ชอบนะคะต้องพยายามพัฒนาตัวเองหรือทำไปบ่นไปทำไปด่าเจ้านายไปทำไปด่าองค์กรไปทำไปด่าลูกน้องไปเพราะนอกจากจะไม่ช่วยทำอะไรให้ดีขึ้นแล้วอาจจะทำให้ทุกอย่างแย่ลงด้วยซ้ำ ไม่ว่าใจตัวของเราเองใจของลูกน้องที่เราดูแลรวมถึงใจของเจ้านายที่อุตส่าห์ลงทุนโปรโมทเราขึ้นมา เผลอๆก็จะกลายเป็นว่านายก็เกลียดขี้หน้าเอา อย่างนี้เรียกว่าทุกขลาภสองต่อ ก็คนที่แต่งตั้งเราขึ้นมาเป็นหัวหน้างานจะคิดยังไงจะรู้สึกแย่ไหมถ้าเห็นคนที่เขาอุตส่าห์ปลุกปลั่น แต่งตั้งขึ้นมาแล้วทำงานได้ไม่ดีหรือทำงานไม่ได้แถมไม่มีความสุขในการทำงานอีกต่างหากนะคะ อย่าลืมว่าผู้บริหารก็มักจะเคยรู้กันมากันทั้งนั้นกับคำพูดที่ว่า ให้ระวังว่า ถ้าจะโปรโมทใครขึ้นมาสักคนระวังให้ดีว่าจะเสียลูกน้องดีๆไปคนนึง แล้วจะได้หัวหน้าห่วยๆขึ้นมาคนนึงอันนี้เป็นวลีที่เป็นวลี เตือนใจสำหรับการที่ องค์กร จะคิดโปรโมทใครขึ้นมาเป็นระดับหัวหน้าหรือระดับ สูงๆขึ้นไปนะคะเพราะว่าความกลัว คืออย่างที่บอกคือกลัวมากว่าจะกลายเป็นว่า ไอ้คนที่เคยทำงานดีๆอยู่ในอดีตในฐานะที่เป็นพนักงานปฏิบัติการเนี่ย ก็จะหายไปเพราะว่า คนนั้นจะหายไปจากองค์กรละไม่มีคนคนนั้นอีกแล้วนะคะแต่คนที่ว่าหายไปเนี่ยกลายร่างมาเป็นหัวหน้าที่ห่วยๆคนนึงนะคะตรงนี้ก็จะกลายเป็น ทุกขลาภขององค์กรเหมือนกันนะคะ ให้ทำไปชอบไปดีกว่าอย่าทำไปเกลียดไปทำไปบ่นไปบรรยากาศในการทำงานก็จะดีทำไปเรื่อยๆปรับปรุงพัฒนาตัวเองไปตลอดเดี๋ยวก็เก่ง พอเก่งแล้วจะรัก ที่ได้งานที่เป็นหัวหน้างาน พอเมื่อ เขาสอนใจหัวหน้างานว่า พยายามปรับปรุงตัวเองพัฒนาตัวเองนะคะอย่ามัวแต่ทุกข์ใจอย่ามัวแต่ท้อใจอย่ามัวแต่แบบตีโพยตีพายตีอกชกหัวว่ารู้งี้เนี่ยไม่เป็นหัวหน้าและไม่ต้องโปรโมทก็ได้ได้เงินเดือนขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ตามหลักเกณฑ์ปกติทั่วไปก็ได้ไม่ต้องเงินเดือนก้าวกระโดดขึ้นมาเป็นหัวหน้างานนะคะเป็นพนักงานประจำเป็นพนักงานปฏิบัติการแต่เงินเดือนขึ้นทุกปีเอาตัวรอดไปวันๆเอาตัวรอดไปเดือนๆแค่นั้นก็ดีแล้วอย่าไปคิดแบบนั้นนะคะ เขาบอกว่า พอถ้าไม่คิดแบบนั้นแล้วหันเอาเวลาที่จะไปคิดท้อถอย คิดลบกับตัวเองเนี่ยให้มาคิดในการพัฒนาตัวเองจะดีกว่านะคะพอเมื่อเราได้พัฒนาตนเองได้ถึงระดับที่เรา สามารถจะ handle งาน handle คน handle ลูกน้องได้แล้วเนี่ย เราก็จะรักงานที่เราได้รับมอบหมายนะคะ ถ้าไม่ได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าแล้วเมื่อไหร่จะได้เป็นผู้จัดการนะคะมันเป็น step ของมันอยู่ว่าจากปฏิบัติการขึ้นมาเป็นซุปขึ้นไปเป็นหัวหน้าแผนกนะคะแล้วก็ขึ้นไปเป็นผู้จัดการแผนกนะคะผู้จัดการฝ่ายอะไรก็ว่าไป มันเป็นบันไดแห่งความสำเร็จในองค์กรนะคะเป็น hierarchy ของผังองค์กรว่าเราจะต้องขึ้นไปเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเรามัวแต่ตอกต่อยมาเป็นพนักงานปฏิบัติการอยู่ ตั้งแต่เริ่มต้นเข้าไปในองค์กรจนกระทั่งเกษียณก็ยังเป็นพนักงานปฏิบัติการอยู่มันก็ใช่ที่นะคะ ไม่ได้ขึ้นเป็นหัวหน้าแล้วเมื่อไหร่จะขึ้นเป็นผู้บริหารผู้จัดการ สักที มันเป็นด่านที่ทุกคนต้องผ่านทั้งนั้นเพื่อก้าวไปสู่ระดับบริหารสูงขึ้นอีกด้วยนะคะ การทำอะไรให้ประสบความสำเร็จนั้นพระท่านว่าต้องมี อิทธิบาทสี่นะคะคือฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสานะคะอันนี้เป็นธรรมะ สำหรับคนทำงานจะเห็นได้ว่าจะต้องนำด้วยฉันทะก่อนฉันทะเนี่ยมันคือการรักใคร่หรือชอบพอ ในสิ่งที่ทำนะคะต้องชอบในสิ่งที่ทำก่อนเขาบอกว่าการทำงานทุกชิ้นจะต้องนำด้วยฉันทะก่อนนั่นหมายถึงต้องชอบก่อน การเป็นหัวหน้าก็เป็นงานอย่างหนึ่งที่ต้องทำให้ประสบความสำเร็จถ้าใจไม่รักที่จะเป็นหัวหน้าถ้าใจไม่รักที่จะมีลูกน้องนะคะไม่ชอบไม่พอใจในบทบาทที่ได้รับมอบหมายแล้วจะทำหน้าที่ให้ดีได้อย่างไรกัน ดังนั้นให้รัก ในการที่เราได้เลื่อนเป็นหัวหน้านะคะเพื่อที่วันหนึ่ง เราก็จะเป็นหัวหน้าที่ดีได้เป็นที่ยอมรับทั้งจากลูกน้องและจากหัวหน้างานของเราอีกท่านหนึ่งนะคะ คนอื่นเขายังเห็นคุณค่าคนอื่นก็หมายถึงเจ้านายเรานะคะเขายังเห็นคุณค่าเราเขายังโปรโมทเขายังเชื่อมั่นในเรานะคะเขาต้องการที่เขาโปรโมทตัดใจโปรโมทเราเนี่ยเขาต้องคิดพิจารณามาดีแล้วระดับหนึ่งเห็นว่าเรามีศักยภาพในตัวเห็นจุดดีในตัวของเรานะคะไม่อย่างนั้นเราจะไม่ได้รับโอกาสนั้นเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะก้าวมาเป็นหัวหน้าทุกคนนะคะ ขนาดหัวหน้าเราก็ยังเห็นคุณค่าของเรายังเห็นจุดดีในตัวเราเลยแล้วเราจะไม่ให้โอกาสตัวเองในการพัฒนาตัวเองให้ก้าวเข้าไปสู่ความ เป็นหัวหน้าที่ดีที่ประสบความสำเร็จเชียวหรือนะคะอันนี้ก็ เป็นอีกบทหนึ่งซึ่งให้กำลังใจสำหรับผู้ที่กำลังอยู่ในขั้นตอนของการที่ไดเลม่านะคะคือว่าอาจจะทุกข์ใจอยู่ว่ารู้งี้ไม่มาเป็นหัวหน้าก็ดีนะคะทำงานของตัวเองไปวันๆนะคะถ้าไม่เป็นหัวหน้าที่นี่หมายถึงว่าสมมติว่าเราทำงานที่นี่มานานนะคะแล้วเราก็ไม่อยากจะเป็นหัวหน้าที่นี่นะคะการที่เราจะไม่เป็นหัวหน้าที่นี่แล้วเราจะประคองตัวไปอยู่เป็นวันๆเป็นไม้แก่อยู่ในองค์กรไปเรื่อยๆนี่มันก็จะแลดูแปลกๆนะคะเพราะว่า ในชีวิตการทำงานมันจะมีคนเก่าไปคนใหม่มานะคะเราจะกลายเป็นพนักงานปฏิบัติการที่ อายุมากที่สุดในไลน์อะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะคะมาถึงรุ่นใหม่ๆเข้ามาทำงานน้องๆใหม่ๆเพิ่งเรียนจบเข้ามาทำงานเขาก็ต้องมาเติมเต็มในหน้าที่ที่เป็นปฏิบัติการต่อไปนะคะเมื่อ คนเก่าไปคนใหม่มาสมมติคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาวันนึงเขาไม่รับโปรโมทเขาอาจจะลาออกไปอยู่ที่อื่นเขาจะก้าวไปเป็นหัวหน้าที่อื่น อันนั้นก็จะเป็นเรื่องที่ เป็นพลวัตในองค์กรนะคะที่มีคนเก่าไปคนใหม่มาคนเก่าได้รับโปรโมทขึ้นไปคนใหม่ก็ มาแทนที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใคร เกิดได้รับโอกาสนี้ของการที่ได้รับโปรโมทให้เป็นหัวหน้างานนะคะอย่าริ ไปคิดเชียวนะคะว่าเป็นทุกขลาภไม่อยากเป็นเลยไม่อยากขอกลับไปเป็นพนักงานเหมือนเดิมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแทนที่จะเอาเวลาไปคิดท้อถอยแบบนั้นเนี่ยเอาเวลาไปหาคอร์สในการอบรมเราพร่องตรงไหนนะคะเราเหนื่อยตรงไหนเราต้องใช้พลังมากกับตรงไหนอย่างเช่นอาจจะต้องใช้พลังมากกับพนักงานที่เป็นไม้แก่ในทีมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาวิธีในการที่ไปเรียนรู้แลกเปลี่ยนนะคะแล้วก็หาวิธีหา เคล็ดลับในการปรับปรุงตัวเองนะคะไม่ว่าจะโดยการอ่าน ต่างๆนานาในการฟังเดี๋ยวนี้ข้อมูลมีมากมายก่ายกองนะคะมีคอร์สเรียน leadership อะไรต่างๆนะคะการบริหารคนการ การใช้ตัวเครื่องมือในการทายบุคลิกภาพของคนนะคะการดูการ assign คนให้เหมาะกับลักษณะของเขานะคะ ทฤษฎีจิตวิทยาต่างๆตอนนี้ก็ชอบมาประเมินกันก็ต้องมาโชว์กันว่าฉันเป็นคนประเภทไหน DISC เป็นสีอะไรเป็นสัตว์ประเภทไหนเป็นเหยี่ยวเป็นหมีเป็นอะไรสักอย่างนะคะก็พวกนี้ค่ะใช้มาในการที่ จะมาบริหารลูกน้องนะคะว่าในทีมว่าให้เราก้าวข้ามความลำบากยากเย็นในการดีลกับคนไปแน่นอนที่สุดในการที่เราได้รับการโปรโมทขึ้นมาเนี่ยทางด้านเทคนิคนะคะทางด้านความรู้ในทางทฤษฎีความรู้ทางด้านวิชาการเนี่ยเราน่าจะผ่านละ นะคะก็ขาดอยู่เรื่อง เป็นความสามารถในทางบริหารไม่ก็เราก็ไป take course อะไรสั้นๆนะคะที่ ได้ทั้งตัววิชาการที่จะนำมาในการบริหารทีมและก็ได้ทั้งมุมมองในการ ทำงานจริงๆนะคะเพราะนั้นอย่าเปลี่ยนใจนะคะหนังสือเล่มนี้ก็บอกว่าเมื่อได้รับโปรโมทแล้วอย่าเปลี่ยนใจนะคะ ต้องมุ่งหน้าขึ้นไปในตำแหน่งที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็นำมาฝากกันกับบทสั้นๆนะคะง่ายๆไม่ยากอะไรแต่คิดว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยหลายๆคนก็ suffer ในเรื่องนี้อยู่นะคะอาจจะเบื่อมากเลย จะเบื่อจะเปลี่ยนอะไรดีเนี่ยเปลี่ยนงานดีหรือว่าจะเปลี่ยนลูกน้องดีหรือจะเปลี่ยนตัวเองดีอาจจะบางแบบ คิดหนักว่าจะเอายังไงกับชีวิตดีกับสิ้นปีนี้นะคะยังไงก็ฝากไว้เป็นสิ่งที่ เตือนสติ หัวหน้างานนะคะว่าเราจะอยู่รอดในตำแหน่งนี้เนี่ยไปได้เนี่ยเราต้องก้าวข้ามหลายๆอย่างนะคะวันนี้ฝากกันกับอีกหัวข้อหนึ่งนะคะในการทำงานให้ work ค่ะกับเอบิชิโงโตะนะคะแล้วก็ฝากติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ